อยู่ไหนคะ
อยู่ไหนคะปูนั่นไงปูนอน สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ เราก็จะมาดู เสี่ยนกกับแม่หนูงงงงงอยู่พูน อยู่ <laughs> อยู่ในนานะคะ นาที่สองนะคะทุกคนเราจะซูมให้ดูนะคะ นู่นแม่กับพี่นกนะคะ น่าจะถอนกล้า ต้นข้าวไปดำนานะคะ เราจะมาดู วันนี้พ่อ เอาน้ำออกนะคะ น้ำขี้ควายออกไปใส่ ให้หน้าพูนทางไก่พุ่นนะคะ เบิดไปเนาะ อุ๊ยใกล้จะหมดแล้วอ่ะ ดู อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะคะทุกคน ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น ลูกกับพ่อลูกเนาะสู่เอ้ย นั่นเห็นไหม โอ้โห น้ำเหลือน้อยแล้วนะคะ เราก็จะล้างบ่อถึงเวลาล้างบ่อ แล้วก็
ลูกวัวตกใจหมดเลย
ทำไม
คิดว่ามันออกไปคนเดียว
วะ
ก็เลยกลับมาดู
ร้อนอีกแล้ว ดูอะ เอาออกมาแล้ว อะไร
อ๋อ โอ้โห น้ำแบบ แทบจะไม่มีจะนอน
เอาล้างไง ล้างออกแล้วก็เปลี่ยน เปิดให้มันใส่ใหม่
นี่ค่ะ
ขี้มันอุด ฝั่งนู้นก็สูบน้ำตัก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  แม่กับพี่นกถอนกล้านะคะ ตรงนั้น ถอนต้นข้าวเนาะตรงที่มันหนาๆเอาไว้สตูง เอาไว้ดำนะคะ เอาเดินเดินลงไป ไป มันร้องแล้ว เนี่ย ตรงไหนมันเป็นแบบนี้เราก็เอามาดำนะคะ เอากาที่เฮาดกได้ เอาเขามาดำแนวนี้ เนี่ย จักได้กินเขาบ่พี่น้องเอ้ยผัวข่อยก็ได้กินเบียร์ตั้งแต่เช้า <laughs> กินเบียร์ตั้งแต่เช้านะ นี่ก็จะเป็นข้าวโพด เพิ่งเอามา ลงเมื่อเช้าของใหม่นะคะ เสี่ยเนกไปเอา กับพ่อแล้วก็ ปวดเยี่ยวนะ ไปเอากับเสี่ยจ๊อดนะคะเมื่อวาน500กว่ากระสอบ อันนั้นเป็นอันเก่า มันหิวแล้ว เมื่อวานมาใส่มันตั้งแต่6 โมง โอ้ เกือบ5 โมงมาใส่มัน4 โมงกว่า อันนี้ก็จะเป็นของเรานะคะ เราต้องมาเอากับแม่อีก2 กระสอบให้มันเป็น10 กระสอบ อันนี้ของโบนะคะ ลงกับเสียนิก น่าจะ20 กระสอบนะคะ20 กระสอบนะคะ อันนี้ของ ฝั่งสาวนุ่น ของนุ่นบ่ ฮะ ของสาวนุ่นบ่ อ๋อ ของเจนันนะคะนี้ ฮะ เอาของพ่อ อันนี้ก็ของเสียนิกนะคะ แล้วก็อยู่บนหลังกระบะ
ชาวบ้านประกาศขาย
ไอชาไทย ประกาศขายไอชาไทย ก็อยู่บนหลัง รถเสียนิกไอเจ้าชาไทยนะคะ ก็จะเอาไปบ้าน บ้านทำนบนะคะ ไปให้วัวเจนันที่นู่นนะคะทุกคน โอ้กรรมกร โอ้โอ้โอ้อีเขียว จ้า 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 อันนี้ก็ไม่มีคลิปลงนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเราไปตลาดมานะคะ ไปกับสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ เราไม่มีคลิปลงนี่ นั่นไง power bank ค่อยหล่นนะคะ เราก็ขโมย power bank เสียนกมา นี่ เราก็จะมา ใส่ เปิดน้ำนะคะ เปิดน้ำให้พวกมันนะคะ อาบน้ำให้มันนะคะ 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 อันนี้ก็ ไม่สบายนะคะวัว ไม่ว่าแต่วัวคนอื่นเลยค่ะวัวโบก็ไม่สบายนะคะ รดทุกตัวเลยค่ะ อาบน้ำให้ทุกตัวนะคะ ไม่เว้นค่ะหนีไม่พ้นนะ อาบให้ทุกตัวนะคะ <laughs> อาบให้ทุกตัว มันไม่มีน้ำลงแล้วค่ะ พอเอาน้ำออกแล้วเดี๋ยวจะล้างบ่อนะคะ อันนี้ขี้ วัวก็ขี้ควายก็ไปอุดที่ท่อนะคะ ยิน กินกินกิน เล่นดินไปล้างมือเร็ว ไปล้างมือมาลูกมา ล้างมือเลยไปรับพี่ มาให้ล้างตรงนี้มา เปิดน้ำให้ล้างมา มาเร็ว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  เร็วมาล้างมือ ฟาง มาล้างมือไปรับพี่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นหัวอาหารพ่อนะคะ ที่ตุนไว้เนาะ มาล้างมือแล้วไปรับพี่แล้ว เดินไปตรงนั้นนะตรงอ่าง ไปล้างมือที่อ่าง ใส่ชุดไอติม มาเอาล้างตรงนี้จ้ะ โอ้ยไม่มีคลิปลงเลยนะคะทุกคนขา ไม่ได้ไปใส่พี่น้อง ไปกับโควิดนะคะยุคโควิด เสื้อเปียกเหรอ ไปขึ้นรถแล้ว ไปรับพี่ ไปรับพี่ที่โรงเรียน จ้ะขึ้นรถค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืม
รถตาย
อย่าลืม
รถตาย
ก
กบ
ดไลค์ กดแชร์
จุดย้าย
กดแชร์
จุดแจ้
ช่อง
ต้อง
สาวโบสายลุย
โปตายเลย
นะคะ
นะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายทำมือบ๊ายบายด้วย ทำมือบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
จัดกา
หนูชื่ออะไรคะนี่
อะ
หนูชื่ออะไร
ดีเย่
<laughs> อย่าลืมก
ยังกด
ดไลค์
ตัวแจ
กดไลค์
ตัวแจ
กดแชร์ก่อน กดแชร์ กดไลค์
ตัวแจ
ช่องก่อน
ต้อง
สาวโบสายลุย
ตาดูใจเลย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยิ้มหน่อย